สอนใช้ YouCut EP12 ใช้เอฟเฟกต์ใช้ฟิลเตอร์กับวิดีโอ ลักษณะของเอฟเฟกต์ก็คือผลกระทบ ซึ่งเราอาจจะเคยเห็นในบางคลิป เช่นวิดีโอมีอาการสั่นไหวกระตุก นั่นก็คือการใช้เอฟเฟกต์หรือผลกระทบ วิธีการเราก็แค่มายังตำแหน่งที่เราต้องการ เช่นจะใส่ผลกระทบช่วงนี้ ใส่ผลกระทบในช่วงนี้ ให้มันเกิดผลในช่วงนี้ของวิดีโอเท่านั้น วางเส้นเวลาไว้ตรงนี้ แล้วก็ผลกระทบ คราวนี้เราก็มาเลือกว่าเราจะใช้แบบไหน ซึ่งแบบโปรจะใช้ไม่ได้ ต้องเสียตังค์ ต้องหาแบบที่ใช้ได้ฟรี นี่คือตัวอย่างที่มันกระตุกหรือกระพริบเราลองดูแบบนี้ แตะค้าง แตะค้างเป็นเวลากี่วินาที เพื่อให้มันมีผลเฉพาะในช่วงระยะเวลาตามที่เรากำหนดเท่านั้น ทีนี้มาลองดูนี่คือช่วงของที่เราใช้เอฟเฟกต์แบบผลกระทบ ถ้าเราไม่ต้องการเราก็แตะเลือกแล้วลบออกได้ ทีนี้ดูผลของการใช้เอฟเฟกต์นี้ เลื่อนมายังตำแหน่งนี้แล้วก็ play มันก็จะกระตุกแบบนี้ ทีนี้ไปดูการใช้ฟิลเตอร์กันบ้าง ลักษณะของฟิลเตอร์หรือตัวกรอง จะเป็นเหมือนแผ่นฟิล์มหรือแผ่นกรองที่นำมาวางซ้อนด้านบนแล้ว วิดีโอของเรามันจะเปลี่ยนไป เลื่อนวางตำแหน่งที่เราต้องการแล้วเลือกตัวกรอง เช่นจะทำให้มันดำเป็นภาพขาวดำแบบนี้ เราก็แตะค้าง แตะติ๊กถูกเพื่อเลือกเลย แล้วก็ลอง play ดู แต่จะเห็นว่าวิธีนี้วิดีโอของเราทั้งหมด มันจะกลายเป็นวิดีโอแบบขาวดำทั้งคลิปเลย เดี๋ยวไปดูว่าคลิปอื่นเป็นเหมือนกันไหม สรุปว่ามันเป็นเหมือนกันทั้งคลิป